โจ พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
โจ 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 โจสาวนี่สาวสาวสาวจีสาวตะโบสาวจีแบสาวให้จีสาวจีสาวสาวจีสาวจีสาวแบสาวสาวจีแบสาวจีที่สี่ที่แปดที่สองที่สามที่สี่
แล็บยี่สิบสองบาร์
ป๋า
พี่ดาวเรือง
อ้าวว่าครับ
สวัสดีนะ
สวัสดีครับ
พี่ขอดูบัตรประชาชนหน่อยสิ
ดูไม่ได้ครับเราอะดูบัตรประชา
ทำไมอ่ะ หรือว่าพี่เป็นพ่อหนูเหรอ
ประชาชนหน่อย อะไรไม่ใช่ไม่ให้ดู
อืมพี่คนเดียวที่ไม่ให้หนูดูคนอื่นให้หนูดูหมดเลย
เรามานี่เลยมาตรวจที่เราต่างด้าวปะเนี่ยไหน
แต่ได้อะไรไม่ใช่
เอาบัตรมาดูดิเดี๋ยวตามหาพ่อให้
อุ้ยขอโทษ
เอาเอา มีน้ำอาหารไหม
ไม่มีน้ำ
พี่ไก่ป่าสวัสดีพี่ มีน้ำอาหารไหมจะตายแล้วพาไปฮะ
นี่
เอาหนึ่งนะ
แล้วพี่เอามาดูหน่อย
เออ เอ้า ตลกปะเนี่ย ทำไมอ่ะ ทำไมไม่เอา
เดี๋ยวเปลี่ยนเรื่อง เปลี่ยนเรื่องพี่เป็นพ่อหนูจริงๆใช่ไหม
เอาครึ่งหนึ่งก็ไม่ต้องเหมาหมดหรอก
พี่เหงา
เอาเร็ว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 จะตายแล้วเร็วเร็ว อยู่ตู้ อยู่ตู้ดูบ้านดูไว้ไง อ่ะ โอเคมีน้ำอาหารไหมอ่ะ
พี่เป็นพ่อหนูหรือเปล่า
ไหนดูดูบัตรประชาชนใหม่สิ
หนูไม่ดูแล้วแล้วพี่โอมพี่มาให้หนูดูด้วย
ไม่
พี่เอามาดู
ฮัลโหลครับ
ฮัลโหลสวัสดีครับพี่
พี่เป็นพ่อหนูไหม
สวัสดีครับน้อง
พี่มีน้ำอาหารป่ะพี่ไก่ป่า
วันนี้น้ำใครหรอ
สวัสดีครับมีมี เด็ก
ขอหน่อยพี่สามห้าสามแปดพี่
พี่ไก่บา
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ หนูชื่อมิเกลน้องงัง
เป็นลูกบุญเรืองเหรอครับ
อืม
ไม่ใช่ไม่ใช่
เอาเหรอโทษที
พี่มันเรือเป็นพ่อหนูหรือเปล่า
ไม่ใช่
แล้วใครเป็นพ่อหนูแล้วพี่ขอดูบัตรประชาชนได้ไหม
ขอไม่ได้
ดูนี่คนอื่นเขาให้ดูหมดเลยงั้นพี่มืดก็ยังให้ดูพี่มิลลี่ก็ให้ดู
ไม่ได้ให้ดูไม่ได้
นี่ นี่เป็นพ่อ พ่อทูนหัวเหรอ
ทุกคนบอกให้หนูดูหมดเลยว่าเป็นพี่บุญเดืองนามสกุลอะไร
หมานหมัน นามสกุลอะ
ขอดูหน่อยหนูไม่เชื่อ ไหน
นามสกุลน่ะ ไม่เชื่อก็ไม่ต้องดู
ขอดูหน่อย ขอดูหน่อยขอดูนามสกุล
ว่า ว่าไง
โอ้ย สบายเลย นี่เป็นพ่อหนูจริงๆด้วย
ตลก
นี่เป็นพ่อหนู
เปิดยัง เอออ่ะโอ้โหไปไหนพี่
อืม ไปตู้
โอเคครับไม่ใช่ครับพี่
ป๊าป๋า
ไม่ใช่ป้าป่าเราอย่ารู้ว่า มีครับข้างใน ใครอ่ะสิริเหรอ
พี่เงา
ครับ
พี่บุญเรืองนามสกุลอะไร
ไม่รู้เหมือนกันครับ ถามพี่เขาสิ
หนูถามแล้วเขาก็ไม่ยอมบอก แล้วเขาไม่ยอมให้หนูดูบัตรประชาชนด้วยเขาดีก็หลบ เขาชอบพูดเรื่องอื่นเปลี่ยนเรื่องตลอดเลย
เขายิงเหรอครับ
เขาไม่ได้แล้วเขาทำเปลี่ยนเรื่องพอหนูถาม
เดี๋ยวเขาก็ให้ดู
ไก่ป่ามีเหล็กขายหรือเปล่า
ตลกปะเนี่ย เอ้า
พี่มืด
ผมอยากได้อ่ะ
ว่า
ว่าไง
ไอ้ว่าไง
พี่
ว่าไง
พี่ดาวเรืองไม่ยอมให้หนูดูบัตรพี่ดาวเรืองเป็นพ่อหนูใช่ไหม
อ๋อถ้าแปดสิบห้าไม่เป็นไรครับเก็บเก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้ผมอยากได้เยอะ
ดาวเรืองไอ้บุญเรืองอะนะ
อยากไปคราฟคราฟของ
น้อง
ไม่แน่นะ
D A N เฉยๆครับ
มาดูด
หรือว่าเป็นในนี้ก็ได้
ิ
sector sector four
ไม่ แน่นะอาจจะเป็นไอ้เรืองนะ
ดีเรียกหนูทุกอย่างเล
S S S
ย
E C T O R สี่
ดูดิงั้นพอหนูขอดูบัตรประชาชนก็ไม่ให้ด
หรือว่าเดี๋ยวอังรอชัวร์รอพี่เฉินมาก็ได้ครับเดี๋ยวอีกแป๊บหนึ่งพี่เฉินก็มาละ
ู
ไม่แน่อาจจะใช่ด้วย
เดี๋ยวพี่ให้พี่เฉินโทรไปหา โอเคไหม ได้ยินนะเปล่า
พี่มงคลทำอะไรอยู่อ่ะ
งัดร้านอยู่ครับ
หนูไปงานด้วยได้ไหม
ไปงัดหน่อยได้ไหมไม่น่าได้นะ
ทำไมอ่ะ
อาจารย์
ทำไมหนูไปไม่ได้
ที่รถกูหาย
ขนมงัดไม่เป็น
อาจารย์
จอน
พี่ชานี่หวัดดีนะ
สวัสดีครับ อะไรเหรอ
ไม่ได้ทำอะไร หนู
ว่างเหรอ
หนูไม่เจอพ่อเลย
ว่างเหรอ
บ้าง พ่อมันไปหาอะไรทำ
ก็ไปหาอะไรทำนะที่ชีวิต
หนูไม่น่าดอกพี่แบบนี้เลยอ่ะ
<laughs> โอ้ยหยอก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 เดี๋ยวพี่ไปพี่ไม่อยู่
พี่ไปไหนอ่ะ
พี่ไปธุระ
รอนะ หนูถามใครไม่มีใครบอกว่าใครเป็นพ่อหนู
ไม่รู้เลยว่าใครเป็นพ่อหนู
แต่ว่ามีพี่ดาวเรืองไม่ยอมให้หนูดูบัตรประชาชน
ใครนะ
พี่ดาวเรือง
พี่บุญเรืองอะนะ
ใช่ไหม
เรื่องอะนะ
นะ
ทุกคนแหละไม่ใครให้ใครหนูดูทั้งนั้นนะ
เขาให้ดูดูแล้วหมดแล้วเกือบหมดแล้ว แล้วก็พี่ด้วยยังไม่ให้ดูแต่ว่าเขาบอกว่าพี่นามสกุลแบน
อ๋อ
สวัสดีครับ
พี่บุพี่ดาวเรืองขอดูเดี๋ยวนี้
ไม่ให้ดู no ไม่ เอ๊ะ
ดูดิงามหนูว่าพี่ดาวเรืองชัวร์เลย
งัด
มึง มึงให้น้องดูเถอะ
งัดงัด
มึงมึงต้องเป็นพ่อผมนะ
งัด no งัด
เออ
ไอ้บุญเรืองมันดำนะคุณ มัว
จริงบุญเรืองมัว
บุญเรืองมัว
ฮะ
มัวซัวตัวเลง
ไอ้บุญเรืองมัวไอ้รถกูอยู่ใครอ่ะ
จริง ฮะไม่มีประเทศลีเพื่อน
ป๊าป๋า
ไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋ออยู่ในเทาไปโอน
แล้วพี่งอมาให้หนูดูสิ
โนครับไม่ครับ ไปไหน
ดูดิ
ในเทารถ
อืม ป๊าป๋าหนู
ขึ้นมาทำไมขึ้นมาทำไมเฮ้ย
ทำไมไม่บอกว่าพี่เป็นพ่อหนูแล้วเหรอ
ไอ้บอมมึงจัดการนี้
คุณลุงพัน
ไอ้บอมมึงจัดการนี้
อย่าแกล้งน้องอย่าแกล้งน้อง
คุณลุงพัน
ไอ้บอมมึงจัดการนี้
ครับ
นี่คือบ้าบ่ายหนูใช่ไหม
ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่
เขานามสกุลมัว
ไม่ใช่ไม่ใช่
เขานามสกุลมัวบุญเรืองมัว
หนูว่าแล้วทำไมไม่ให้หนูดูบัตรประชาชน
ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่
กอดป๊าก่อนไปกอดป๊า
บ้าบ่า
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ
บ้าบ่า
ไม่ใช่ครับเอ้ย ยะยะเอ้ย
บ้าบ่าทำไมไม่ยอมบอกมิเกลหรอกนะ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่
มันก็เอามาให้หนูดูสิว่าถ้าไม่ใช่
ไม่เอาจะดูไปทำไมล่ะเชื่อไหมว่าไม่ใช่เชื่อไหม
ไม่งั้นหนูหนู
ใช่ใช่
หนูไม่เชื่อ
เออใช่ใช่ป๊า
อ่าไม่เชื่อก็ไม่ต้องดูไม่เชื่อไม่ต้องดู ถ้าไม่เชื่อไม่ต้องดูแค่นั้นเอง
ไม่รู้แหละพี่คือพ่อของหนู พี่คือพ่อของหนู
ไม่ใช่ไม่ใช่
ถ้าใช่ล่ะ
ไม่ใช่ก็คือไม่ใช่
ใช่ก็คือใช่
เอาสรุปเชื่อไหมว่าใช่หรือไม่ใช่เอา
หนูว่าใช่
นั่นแต่ว่าไม่เชื่อถูกไหม
นะ
โอเคไม่ต้องดู
หนูว่าใช่เดี๋ยวพี่ก็เอามาให้หนูดูดิ
ไม่ใช่ไม่ใช่
แล้วพี่ทำไมไม่ให้หนูดูล่ะ รถหนู
ขึ้นมาขึ้นมา
บ้าบางับ พี่คุณพ่อขอหนูใช่ไหม
แง แง
พี่บอกความจริงหนูมา
แง แงแงแง
บ้าบา
ไม่ใช่บอกว่าไม่ใช่ไง ผมชื่อ บุญเรืองดอนเมืองครับ
บุญเรือนดอนเมือง
ใช่
ไม่ใช่บ้านหนูเหรอ
ไม่ใช่ครับ เชื่อไหม
ไม่เชื่อบอกว่าพี่ไม่ยอมให้หนูดูน้ำสบู่
นี่ไงป๊าป๊าหนูมาแล้วนี่
ไหน
นี่นี่ไงเสื้อขาว
เออเฉินเฉินมัวเฉินมัว
นี่ไงเฉินมัวเฉิน
เฉิน
ป้าป๋า
ใช่คนนี้ชื่อเฉินมัว
เฉินมัว
จริงตามัวหมดแล้ว
โหลมาแล้ว
เฉินมัว
เฉินมัวสวัสดีครับ
สวัสดีนะ
ครับผม
นี่ป้าป่าเรานี่ป้าป่าเรา
ไป
ป้าป๋า
นี่ไงป๊าป๋าเรา
มาป่าไหนดูแล้วถีบหน้าเสียเลยไปเลย
โอ้โหแม่งไม่เอาเลยเหรอไม่เอาเลยเหรอ
อุ้ย
เอ้ยเดี๋ยวเว้ยแท็กซี่สู้ไอเรือมึงเอามาก่อนกาชาสิบลูกเอามานี่อย่าเนียนห้าแปดห้าสิบลูกขึ้นมา
ป้าบอกว่า
เมื่อวานกิจกรรมล้มเลิกเรื่อยวันอื่นเอามานี่มาเนียนเลย
วัน
โอเคพี่เอาหนึ่ง
นะมึง
คนที่เฮี้ยที่สุดคือพ่อหนู
ถูกก็แล้วทุกคนก็เลยลงชื่อว่าไอ้
หนู
น้
เฉิน
คนที่เฮี้ยที่สุดคือพ่อหนูก็คือไอเกียร์พ่อหนูนั่นแหละ อันเฮี้ยที่สุดแล้ว
ำแต่ทำไม
คนบ้าอะไรมีลูกสามสิบสี่สิบคน
คุณลุงหลงบอกว่า คุณ คุณลุงเฉินเป็นพ่อหนู
เรียกอะไร
ไอ้หนูเคยโดนถีบขาไหมไปสิไปสิห่างๆไปโดนสอบหน้าได้ไปสิ
ไปไหม
พี่เฉิน
ไป
มันโหดจะเด็กจังวะ
เด็กเข้ามา
ไปเปรม
พี่ไม่
เออ
เด็กเข้าเด็กคนนี้เข้ามาไม่ถึงอาทิตย์อะมีปากฉลาม
อ่าฮะ
แล้วบอกว่าคน
แล้วอะ
วิ่งมา
ที่เฮี้ย
โอ้โห
หัวอยู่
ที่สุดอะ
สุดตีนปะ
นั่นแหละลูกไอ้เกียร์เชื่อกูดิ
คนที่เหี้ยที่สุดเหรอ ก็บอกแล้วว่าว่าคำใบ้ของหนูอะคือกลัวเมีย
เออ เออฉันเข้าใจแล้ว
กลัวเมีย
ลูกพี่เกียร์เหรอ
หนูลองหนู
หนูหนูเคยได้คำผวนไหม
แล้วลูกบอกว่าลูกพี่เกียร์
หนูรู้จักคำผวนไหมหนูรู้จักคำผวนไหม
ไม่อยู่
เนี่ยอ่าลองผวน
ไม่อยู่ไม่อยู่
รู้จัก
กลัวเมีย
อยาก อยากอยากฟิวแหลก
ไอ้ตาม
ฮะ
อ่ะงงจบถ้างั้นงั้นหาพ่อไม่เจอละ
คำผวนคำผวนไหนไหนผวนดิกลัวเมีย
ได้ถ้างั้นหาหาพ่อไม่เจอละ
เมียกลัว
เป็นไง
แล้วทั้งหมดมันมีอยู่สองพันห้าสิบลูกอะ
ถ้างั้นหนูหาพ่อไม่เจอละถ้างั้นอ่ะ
เออถ้าหนูผวนนี้
อืมถ้าหนูผวนไม่เป็นหนูหนูหาพ่อยากละ
พ่อหนูก็หายากเหรอ ไม่แต่กูไม่ได้ให้คำผวนก่อนนะเว้ยกลัวเมียคือแบบว่าลักษณะของไอ้คนนั้นจริงๆไง
ไม่สนิทผมแฟนเขาสนิทผม เนี่ย
อ่าเรื่องจริงไหมไอ้เปรมบอกไป
พี่เฉินเรื่องไงพี่
ถูกถูก
อ่ะเป็นไง
พี่เกลหน่อยหนูถอดรองเท้าหน่อยหนูถอดรองเท้าหน่อย
จริง
สิบลูกสิบลูก
อย่ารองเท้า
เท่าไหร่ครับ
อย่าเยอะพี่
ช่วงนี้ไม่ค่อยได้เข้ามาเลยเหรอเรา
ทีเดียวพอทีเดียวพอ
เปล่าครับพี่
ได้ไหมนะ
ไม่มีไม่มีแนวไม่มีแนวไม่มี
ว้ายไม่ค่อยได้เจอเลย
ใครชอบให้ตังค์เราใช้คนหน้าพ่อหนู
ครับ
ดีขึ้นยังครับ
ได้ให้ตังค์เหรอ
ไม่ได้งกพี่
ใช่ใครให้ตังค์
ควายให้ตังค์
พี่
ใครให้ตังค์ใครดูแลใครชอบถามว่าทำอะไรนู่นนี่นั่นอ่ะ
ผมไม่มีแนว
ไว้เดี๋ยว
พี่พี่โทนี่
ใช่ใช่ใช่
แล้วเดี๋ยว
ไม่มีงกไม่มี
เออ
พี่โทนี่
อ่ะ
งกครับ
บอกว่าไม่มีข้าวบอกว่ามาขอพี่โทนี่เลย
อะไรครับผมไม่ใช่ครับผมเรื่อง
อ่ะแล้วแล้วมีใครอีกไหมมีอีกไหม
อาจารย์พี่เปิดกาชาไปโทรมานะไปเปิดกาชาด้วยพี่โทรมา
มีอีกไหมมีอีกไหมเออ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 
เฮ้ยพี่เหินมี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  วันนี้นะเขามาตามหาคนที่ปล้น
ว่า
นะตามหา
ว่าไง
พี่โทนี่ไง
เออสรุปไอ้โทนี่เป็นพ่อหนูจริงมันโกหก
อะไรวะ
ฮะ
นางเขาบอกมาขับ
มันจะหนี
จี ที บี
เนี่ยมันกำลังจะหนีไป
เราเรื่องเราเรื่องขอคุยในหัวเดี๋ยวมา
สีดำ
ดูดิมันไปแล้วดูดิ
แต่เมื่อกี้ผมเจออยู่หนึ่งคนที่เป็น จี ที บี สองสีดำแล้วผมถ่ายรูปไปทัน
อ่า
ไปได้มีอะไร
ใครวะ
ใครเหรออยู่ยำมะยำครับ
อยู่อย่างมาอย่างมาแล้วไงต่อมันปล้นใคร
คือมันมันปรับปรำเขาไม่ได้ว่าปล้นไหมแต่หมายถึงว่าน้าเขาตามหา จี ที บี สีดำ แล้วผมถ่ายทะเบียนชัดไว้ด้วย
อ่า อ่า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 เอาส่งให้น้าดิน้าอยู่ไหนอะ
ที่เรียบร้อย น้าไม่อยู่ครับวันนี้
เมื่อวานผมไปเนี่ยไปทำนมมาพี่มันก็มี
ลูกลูกป๋า
จี ที บี สีดำมาเวียนๆเหมือนกันแต่มันไม่ได้ทำอะไรผม
ลูก
อ๋อเหรอ
ลูกป๋า
ใช่ครับ
ว่างเหรอ
อืมอืมอืมโอเคโอเค
ว่างเหรอ
ป๊าป๋า
ว่างเหรอ
มีอะไรบอกแล้วกัน
พี่คือป๊าหนูเหรอ
โอเคปะ เปิดกาชานะ
ว่างหรือเปล่าสรุปว่างหรือเปล่า
อืมเราได้ป๊าป๊าแล้วป๊าป๊าตัวจริงยอมรับแล้ว
หนูไม่ว่างแล้ว
ไม่ว่างเหรอ เฮ้ยเตือนตัวเองนะลูกนะ
ไป
ไอ้เหี้ย
โอ๊ย
ไม่เป็นไร
อ้าว
ป๊
ตั้งใจ
โทษไหวเปม
า
ไม่เอาเลยเลยเหรอไม่เอากันเลยเหรอ
โทษทีโทษทีโทษที
เออไม่เอาอะไรเลย
เอ
โทษทีโทษทีโทษทีไม่ตั้งใจ
อ่ะ
เอ
ไม่ตั้งใจเฮ้ยจานไอแปดมาดิ
ไอ้ซันดูลูกพี่ด้วย
ได้ได้พี่
เออ
หนูเจอป๊าป๊าแล้ว
ใช่แล้วนี่ใช่ป๊าป๊าหนูใช่ปะ
จานไอแปดยื่นไปดิ ยื่นไอแปดหน่อย
ป๊าป๊า
เชี่ยโคตรเท่
หล่อเท่ป่ะ
ไม่เอา
เท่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 
โอเค เฮ้ยอ่ะลูกเดี๋ยวลูกไปกับคนชื่อเฮียเฉินได้เลยนะ
จริงจริงป้าเฉินอันนี้
ไปไปไป
ไปละ
ป้าเฉิน
ไป
เฉินมัวเฉินมัว
ลูกขึ้นเลยขึ้นรถเลยลูกขึ้นรถเลย
ไปไปเนี่ยไปไปไป
อย่าอย่าลงไป
ขึ้นรถเออไปขึ้นรถไปเลยลู
ไป
ไปไป
กเจอกัน
อีหนุ่มจะลงไปอยากลงไปเป็นศพ
น่ากลัวนะ
อ่ะ
ไม่ขึ้นเอามิเกล
ใส่หัวไป
ไปขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป
ขึ้นไป
แล้ว
ใส่หัวไป
พี่อย่าไป
ต้องขึ้นต้องขึ้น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 
กูเกลียดเด็ก
ขึ้นขึ้นขึ้นเร็ว
นั่นคือป้าหนูนั่นน่ะป้าหนูนั่นน่ะ นั่นคือป้าหนูนั่นน่ะ
ไอ้เหี้ยเฉินไม่เอาเลยเลย
ไม่ กลัว
เป็นไงอ่ะ
เขาไล่หนูด้วย
นี่นี่อ่ะเมื่อกี้หนูเห็นยังว่าคนที่เหี้ยที่สุดคือยังไงอ่ะหนูรู้เรื่อง
ไม่อยากมีพ่อแล้วนั่นเป็นอย่างนั้น
อ่ะเป็นไงเรียบร้อยเขาไม่เออไม่เกี่ยวไม่อยากมีพ่อแล้ว
สวย
เป็นไงเนี่ยแหละคนที่เหี้ยที่สุดคืออย่างนี้แหละ
แต่ผมก็ต้องคุยกับหนูสิถึงแม้จะเป็นคนไม่ดีก็เถอะ
ก็นั่นพ่อหนู
ถ้าหนูเป็นลูกเขา
เนี่ยแหละก็เนี่ยแหละเหี้ยเหี้ยสมชื่ออันนี้คือเหี้ย
ถ้าหนูเป็นลูกเขาผมก็ต้องดีกับหนูแต่ว่าไม่ดีกับคนอื้่นสินะ
ก็ก็ โอ ไม่มีมันไม่มีดีไอ้นี่มันไม่มีดีอยู่แล้ว
อืม
นี่มิเกลขึ้นรถอาจารย์รถสี่ไปดิเพื่อนโทรถอ่ะ
เตอร์ลอส
เออ
สัตว์อยู่ในพาว
ใช่เหรอ
มึงพาพี่เกลไปเลยเอาเลย